เราอยู่กับซาหักรอบนึงนะ
ซาดักโดนอีกด่านบายอะกูจำได้โดนยับหมาเลยไอ้ซาดักโอ้ fuck ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพวกเรา3คนอีกแล้วในการจัด tier list แบบ god ๆนะก็คือแทบไม่เคยพลาดเลยป่ะครั้งที่แล้วอ่ะ
โอ้โหครั้งที่แล้วแม่งจัดไปคนพิมพ์ด่าเต็มแม่งเอ้ยทัวร์ที่แล้วเละหมดเลยอ่ะ
กูบอกว่าความคิดส่วนบุคคล
มันก็เล่นดีนี่แฟดอะ
หรือ
มองโบอ่ะมองโบอ่ะ
บอกว่ามัน
กูให้ไปเล็กเอส
เป็น condition พิเศษ
อะไรอีกอ่ะ condition อะไร
คือจะจัดเฉพาะ3ทีมเท่านั้นก็คือต่อ tier หนึ่งสมมติ tier S เราก็จัดอันดับ1 2 3แค่3ทีมพอ
มึงให้ใคร
ก็เนี่ย
เนี่ยกู Paper Rex Liquid G2 เหรอ
เป็นเบรก เออเพราะมันเต็งมันได้แชมป์มาหมดเลย
ไป แล้ว3ทีม
ทีละทีมก่อนทีละทีมก่อน
Paper Rex ก็ล่าสุดแชมป์
มีใครบ้างเร็วเล็ก
ก็เจสันดาวายแพทเมนโฟซาเคน
ถูกต้อง
เฮ้ยเอ้ามันคนเดียวกันกับเจสันนี่หว่าซัมติงแล้วก็จริง
ไมฟิก
ใช่
ไม่ฟีกด้วย
เฮ้ยไมฟิงไม่มีนะ
ไมฟิกไปแล้วนะ
นั่งเล่นแรงอยู่วันก่อนเจอ
โดนกูอีกไมฟิงเลยเอาแนวเก่งอีก
ก็เป็นทีมขวัญใจทั่วโลกแล้วกันเพิ่งได้แชมป์แบบ
นี่เหรอ
double แชมป์มาเลย
ก็คือแชมป์โซนตัวเองแล้วก็แชมป์ Masters
พอได้แชมป์โลกอีกก็คือจบแล้วจบไอ้นี่แล้ว
จบสูตรก็คือยุบทีมเลยเหรอ
จะยุบทีมได้แล้ว
คือแยกย้ายกันได้แล้ว
เฮ้ยเอาดี
ไปนอน
คือมันได้ครบทุกแชมป์แล้วอะ
ก็จริงนะคือตอนนี้มันค่อนข้างดูดีนะ
ครบเครื่อง
คือมันครบเครื่องทุกคนอะ
ติดพร้อมมากสุดเรียกได้ว่าพร้อมมากสุดดีกว่า
ไอ้ติงจากตอนแรกหายไปก็กลับมาแล้ว
ติงโคตรแบก MVP ทัวร์ได้
ก็ตอนที่มันไปเล่นกิกโกะไปเล่นโซว่า
คีย์บอร์ดทองติงอ่ะ
คือกูบอกเล็กอะเล็กแม่งดูไม่ออกเลยเว้ยเอาจริง
แต่พอแบบจริงจับทางพวกไอโยรุได้อะไรได้ก็แบบก็ดูโหด
โหดไหม
โหดแล้วเล่นโยรูโคตรโหดเลย
ขาดนีออนแต่คงไม่ต้องเล่นหรอกนะถ้าเจสันดีกว่าเจสันก็จะไปพวกเวเลนีออนอะไรเงี้ยเจสันเพิ่งได้เมาส์แบบเอ็กพอซ่ามาด้วยโคตรโหด
นี่จะเอาเหรอบาแล้วบาดาราแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ลองจับเฉยๆลองจับเฉยๆ
โอเค
อันนี้เอสเลยเหรอหนึ่ง
S เลยไปเลยยังไงก็
เอส
เอากูให้เฮดแล้วก็ทีมที่2ก็ลิควิดอย่างที่รู้ๆกันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่โหด
S แล้วมีใครบ้าง
กาโม
หนึ่ง
ไอแนท
สอง
แล้วก็มีใครอีกวะ
คนใหม่ใครเทค
อ๋อไอเด็กที่เคยอยู่กับทาริตี้นะ
ใช่
แล้วก็มีใครอีกวะให้อีก2คนอ่ะ
ทิโก้ไง
ที่โกโหด
มีคนนึง
มีใครอีกคนอ่ะ
ลืมว่ะแป๊บนึง
เอ้ย
ไอ้นี่ไงมีตำนานเหมือนกันนี่
ใช่มันอยู่
อ๋อปฏิเทค
ปฏิ
โคตรโหดโคตรโหดตัวนี้โคตรโหด
เทค
ปฏิเทคการเปลี่ยนแปลง
นี่
มันโหด
แต่กูว่าเนี่ยต้องได้ปฏิเทคเลยนะ
กูว่าไอ้มินิบูเสียเส้นเนาะ จริงๆ
ผมว่าไปก่อนเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยไม่คือกูพูดถึงแม่งเลยคือแม่งไอ้กูให้แม่งดีเลยแม่งหลอกกูตลอดเหี้ยจริงมันหลอกกูทุกทัวร์เลย
โอ้ย ไม่มันก็ยังเป็นแชมเปี้ยนจากทัวร์ล่าสุดที่ใหญ่ที่สุดนะ
แม่งหลอกกูตลอดแต่ทัวร์ที่แล้วเป็นไง
EWC ได้แชมป์
ก็ EWC ไอ้อันนั้นแม่งได้ดูหรือเปล่าล่ะ
ดูหมด
เมื่อวานกูนั่งดูแรงไก่ตาลนั่งดูไอ้บูธยิงไป17ตัวมินิบู
ยิงห้า
ยิง 5
เล่นโปรซิตี้กัน
คุณภาพเลือกคน10คนอ่ะเหมือนที่แบบเลือกคนมาเล่น10คนนะเลือก1คน1คนทีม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 อย่างเงี้ยดับทีมอ่ะเหมือนดับทีมอ่ะ
ถ้ามึงเข้าไปมันไม่มีใครเลือกมึง
แล้วถ้าเกิดมึงเข้าไปมันไม่มีใครเลือกมึง
ก็กดออกไง
ก็ออก
กูไม่อยู่สล็อตโค้ดอะ
ฮะ
สล็อตโค้ด
ผมว่ามัน A อยู่เว้ยผมว่าเออมันมี S ได้อยู่
มึงดูมันเปล่าอีตัว
ไม่ที่บาส EWC มันได้แชมป์
ไม่มึงดูหรือเปล่า
ก็ได้15 คู่ติดอ่ะ
โมละโมละ
แบ็คมันด้วย
กูนั่งดูอยู่คนเดียว watch party ที่บาสหายไปจากแคมป์
มึงว่ามันโมไหม
พูดได้หมดเลยว่าใครได้แชมป์ได้คู่ไหนบ้างอ่ะ
แม่งให้กูเห็นน่ะคือแม่งบอก100% 100%น่ะเปิด stream มา
ไม่อันนี้แชทเดี๋ยวคอมเมนต์นะครับทั่ว
แชทด่า
EWC ผมร่าง god จริง ไม่เดี๋ยวทัวร์นี้ไปวัดกันเลยดีกว่าที่ A ก่อนมันยังโอเคอยู่เว้ย
S เหลือขาดอีกทีมหนึ่งอะ G2 G2 เป็นทีมเดียวที่
ฟอร์ม
ไม่ใช่ทีมของ partner นะ เป็นทีมจาก Ascension และยังอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้นะ
เออมันมีใครบ้างแล้ว
และมี
จากิโม
ตอนนี้ลีฟมาแล้วลีฟจับกิโมแล้วก็วาลิน
ใช่
แล้วก็เทรน
เฟรนช์
แล้วก็ไอ้โจนาพี
โจนาพี
มันก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ
ผมว่า Liquid หนึ่ง
ว่าเอาจริงมัน
ผมว่า Liquid หนึ่งว่ะ
นี่ขึ้นหนึ่งเหรอ
เออก็ตอนนั้นที่มันจะ comeback กลับมาจะชนะ Paper Rex อะที่11-1อะเออผมว่ารอบนี้มันมีตัวใหม่มาโหดนะเว้ย
ถ้าบาร์เทคขัดพลาดคือ
ไปแล้วตอนนั้นโดนแล้วแต่ผมว่า Liquid อะมีสิทธิ์แชมป์สูงมาก
เต็งให้เต็งแชมป์เลย
ไม่ตก Fnatic 13 13-1มั้งไป Liquid ก่อนแล้วกัน
แปซิฟิกไอเดียก็อยู่เอ็มเลยลัคกี้เข้ามาคือฟอร์มโคตร
คือเป็นหนึ่งทีมที่กูไม่ได้อยากให้มันเข้ามาแบบดู
คือบอกตรง
watch party อยู่ตลอดจะด่ามันตลอดเพราะว่า
ทำไมให้มันดูอยู่อ่ะ
ก็เรื่องของมันเลยคือไม่ชอบมากเลยอ่ะแบบเข้ามามั่วเข้ามา
มันมั่วเข้ามา
เฮียไม่ได้อ่ะคือแม่งแพ้ทุกทีม
จริง
แต่ต้องย้อนกลับไปว่าแต่ก่อนฟอร์มมันดีนะ
เลยอ่ะ
แต่พอมาแบบใน split 3ป่ะ
เฮ้ยไอ้
ไม่ดี
ใครนะไอ้ฟีงอ่ะหายไปเลยจากโหดๆอ่ะ
อิงตอนเทโจ
ก็อยู่ดีมันโหดมากเลยนะเว้ย
มันเทโจพอเทโจไปก็ไปเลยไฟอิงไปแล้วบินเอาไอเนี่ยไอมันชื่ออะไรนะ IGL มันอะที่โค้ชมันอยากได้มากๆชื่ออะไรนะ
เอเซล่า
เอเซล่าเนี่ยเอาไปเก็บก่อนเลย
คือนึกว่าเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงหนักกว่าเดิมอีก
ไว้ก่อนเลย
เฮ้ยพูดทีมแชมป์ดีกว่า BLG ดีกว่า
เออ
BLG นี่โหดจริงกว่ากูว่า ได้มาหลายรอบนะ VCT
ว่า A เลยอ่ะมึงว่า A ไหม
เอผมว่า A ได้อยู่คือมันมาตลอดแต่มันไม่ได้เข้าไม่ได้แบบอันดับต้นๆก็จริงแต่มันก็
Playoff
แต่คือมันผลงานมันเริ่มดีทุกปีทุกปีนะเว้ยดีขึ้นทุกปีทุกปีนะสำหรับ
ฟอร์มดีอยู่
BLG แล้วก็ลีกจีนอีกทีมหนึ่งที่ยังไม่พูดถึงไม่ได้ครับตอนนี้ก็คือได้ Stand In มาก็คือ DRG ได้ Demon One มา Stand In คือคนเขาแบบ hype มากตอนเนี้ย hype มากอ่ะ
MVP 2023 ครับ Demon1
มึงว่ามันอยู่ที่อะไรอ่ะ
กูว่ามันไม่ได้เข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้นเราเชื่อกูดิ
ถ้ามันโหดมันโหดตั้งแต่รีไวตาแล้ว Demon1เอาจริงนะ
กูไม่รู้จะให้อะไรมึงให้ดิ
มึงให้ดิ
เอาความคิดเห็น
ไม่แต่พูดเล่นไอ Demon1มันก็ถามว่ามันโหดไหมมันก็โหดแต่ผมว่ามันไม่ได้เข้ามาแบบจะมาถึงแล้วโหดเวอร์ขนาดนั้น
เปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้น เอางี้ MIBR ทีมไอดอลมึง
โอ้
โอ้ไว้ก่อนเลย
นี่ใกล้ๆกัน
เอ้ยเอาดี ให้วางให้วาง เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ไม่
ไม่รู้มันเข้า
ทำไม
เฮ้ยแต่กูว่าตรง
มาได้เพราะอะไรนะ
ก่อนหน้านี้มันแบบมันได้อันดับดี
เอาแล้วแอปบูทไม่โหดแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่า Headshot Machine แม่ง
ยังก่อน
แม่งฮาไปว่ะ
ขี้โมอ่ะ
หา
ระวังเป้าแคบเกินอ่ะ
headshot 90% มันน่ะ
ฟานาติกพูดถึงไม่ได้ทีมก็คือฟอร์มดีเสมอมา
ก็เป็นรองมาแล้วกัน
กูให้ A อ่ะ
กูให้
ผม
A เหมือนกัน
ว่ามัน B
ฮะ
ผมว่า B Fnatic ตอนเนี้ยผมว่า
เอาดี
GiantX กันได้ A
เออเจ๊อันนี้อยู่ดีมาโหดเลยเว็บไซต์
เอาดีมึงให้ Fnatic B เลยเห
อ่ะ
เออผมว่า
รอ
GiantX กันได้ A
line up มีโบสเซอร์โคนิคอลฟาเจอร์คาจักแล้วใครอีกคนนึงว่ามึงไปแทนมันได้ไหมมึงไปแทนมันได้ไหม
ไม่ได้กูไม่เล่น smoke
ทำไม มึงไม่เล่น smoke เหรอไม่เอาดีๆแบบ
โอ้ย ภาษาอังกฤษอะถ้าสมมติไปคุยอังกฤษได้ไหม
ถ้าเกิด สมมติ Fnatic แบบพิมพ์เมลมาหามึงแบบ
เออ
we need you bro
Yeah, I got to go now.
เอา เฮ้ยเพราะฉะนั้นเอาออกครับแม่เชื่อผมเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะก็ช่วงนี้มีไฟเออก็สีส้มเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ ก็รอไป Fnatic ไง ก็รอไป Fnatic
เออไฟไฮ
ก็นั่นแหละ
ไปหายเว้ย ไปหายเว้ย
เฮ้ยแต่ใจแอนอะโหด
นั่นแหละ
แต่โหด
เว็บไซต์อะ
พูดอีกแล้วเหรอพวกมึงอะ
ไม้มาแบบ 2 EMEA
โหดมันมาไอ้มันชิงกับลิควิดเนี่ย
มันซิงตึง3 map เลย
มีแล้วมีใครบ้าง
เว็บไซต์คาวคาว
ใครอีก
แล้วก็พวกอีก3ตัวฟิกเลตเลยพวกนั้นอะแต่แบบเว็บไซต์มันโหดคาวมันโหดที่เล่นโซว่าเล่นตัวส่งของอะมันเพิ่งเข้ามาแล้วโหดเลย
กูว่า Heretics อะกว่ามันจะได้เข้ามามันดูทุรนทุรายอยู่นะเว้ย กูว่า
อะไร ไม่รอให้
มึงแค้นส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่พี่อคติเว้ย
มันหลอกกูตั้งแต่ World แล้วนะ
เออเมื่อปีแล้ว
เออแต่พี่อคติกับมันไง
โดน EDG ไปอ่ะแล้วกูก็โดนไปกับมันอ่ะ
ไม่เอางี้นะ EWC อ่ะมันก็คล้ายๆทัวร์แชมเปี้ยนแหละ4ทีมเหมือนกัน
เอางี้ XLG เมื่อวานนี่นั่งดูไฮไลท์ลากา
โอ้
เสีย
ตัวหลอกเลย
ว่า มันเก่งในบ้านมันแต่มันยังไม่พร้อม international อ่ะ
เฮ้ย
เชี่ย
เยี่ยลิ้นมึงได้ว่ะ
international
แต่ครั้งที่แล้วจัดมาให้ลากาโคตรโหด
ตอนนี้เราให้เท่าไหร่
แต่เข้าไปมุมฮาเลย
กูให้ C ว่ะ
C ว่ะผมว่านะ
C
ผมว่า C
จริงๆเฮ้ยกูว่าแม่งให้แม่งอยู่สัก B ไหม
B D ไหม
ฮะ
มันจะมีนี่นะไม่ RQ NRG Sentinel อีกนะ
เฮ้ยกูว่ามันดีกว่า DRG ว่ะ
ดีกว่าผมว่าดีกว่า ดีกว่า MIBR ด้วยหรอเฮ้ย NRG แล้วกันเอา NRG ก่อนทีม NA ผมว่านะอันจริงนั้นเนี่ย ตอนเนี้ย
เอาอย่างไง
เอาเอเลติกไปไกล
เอาแล้วแชมป์ PWC อ่ะ
มันก็หนักอยู่อะหลังๆอะ
ใช่ป่ะ
คือในบ้านมันเล่นอ่อนอยู่อะมันตกรอบแรกๆเลยมันชอบเล่นมึนๆอะไอ้
เช้าไปไอ้นี่
โทรหาพี่เอ๋ยก่อนไม่แต่ RG โหด NRG ไอ้นี่ไงมาแฮนปู่ผู้เล่นใหม่มาเลยสกูบ้าโหดมากฟอร์มดีขึ้นเยอะ
โอ้ ดูลิสก็มาด่า
RQ ก็ เจมคินเซฟโล
เออ
เจมคิน
ก็เดิม
มอนเยส
เหมือนแบบ แทบจะลองจากแปซิฟิกจากเปเปเล็กเลย
ก็คือทีมจากลีกอื่นมันฟอร์มมันดีนะคืออันนี้มันไม่ได้แบบว่าแทบจะ confirm นะมันคือจากการวิเคราะห์แบบความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราเฉย
แต่พอ RQ ไปเล่นแบบ VT หรือว่า EWC ล่าสุดก็ผลงานก็ไม่ค่อยดีนะ
RQ ใช่
แต่พอเล่นในบ้านตัวเองแปซิฟิกดันเล่น
โหดชิบหายเจมคินอ่ะมึงต้องบอกว่าเจมคินมันคือการเปลี่ยนแปลงไว้ของ RQ นะ
เซฟโลมาหลังๆก็เล่นดีโหดจัดเลย
เซฟโลตัวที่ทำให้ชนะทารอนเลย
แล้วก็อย่างที่รู้ๆกัน3ทีมนี้ผมให้อยู่ tier D
ฮะ
ใช่
Sentinel นะ
แชมป์โลกเก่านะเนี่ย
เอาดีมันแพ้พวกไอ้เนี่ยเหรอ DRG MIBR เนี่ยเหรอผมว่า3ทีมนี้ C แล้วอันนี้ลงมาดี
ไม่ไอ้ Sentinel มันชนะ MIBR เหรอ
ชนะดิ ผมว่า MIBR ไปไกลๆเลย
มีใครมาอยู่คู่มันไหมเนี่ย
เออ อยู่คู่ๆแบบไอเนี่ย DRX อะ
เออ Sentinel อยู่ tier C แล้วกัน ฟอร์มก็ไม่ค่อยคลองเส้นคงวา
เรียกว่าโหดในบ้านหลอกเด็กอยู่ดีอะมา
ว่าถ้าเทนกลับมา
คือ
EDG ตอนนี้คือฟอร์มก็ไม่ค่อยได้ดีใช่ป่ะ
comeback
ลุ้นอะเรียกได้ว่าลุ้นเข้ามา
แบบขี้แตกอ่ะ
คือมันได้แบบตอนแรกๆว่าคะแนนดีอ่ะ
T1 ก็พอๆกันอะ T1 อะ
กูให้แม่งดีกว่า T1 ว่ะจริงป่ะ
T1 แรกๆก็คะแนนดีใช่
ใช่มาก็ Masters ไงผมว่า T1 แบบอยู่ประมาณตรงนี้
EDG อ่ะคือเขามีปัญหาในทีมแล้วก็คือเปลี่ยนไซมอนออกเปลี่ยนคนเข้ามาใหม่แทนไซมอนก็เริ่มเละแต่คือมันก็อยู่ในช่วงการปรับตัว บางทีไอ้มันอาจจะแบบว่าจับแพะจับคนแก่นู่นนี่นั่นมาทัวร์ World อีกครั้งอ่ะทำไงอ่ะ
โหถ้ามันได้เวอร์อีกครั้งก็โหดไป
โหดป่ะ
มันไม่มีใครได้แชมเปี้ยนติดต่อกันเลย
เอ้าก็เหมือน TI อ่ะก็เหมือนไอ้ .A อ่ะ TI อ่ะไม่มีใครได้ TI สองสมัย OG เป็นไงรวยชิบหายอ่ะ
ถ้าไม่ได้อีกนะ เอ้ย
ทำไมอ่ะ
มีแต่คนจดจำไง
เออ ไปไปมาๆอยู่ดีบ้าขึ้นมาสม็อกกี้ top form ค้างๆมานู่นนี่นั่น
แต่ยากอยู่นะ ฟอร์มมันช่วงนี้หนักมากเลย
เออมัน
ยิงกันแบบไม่ค่อยโดนแล้วอ่ะ
น่าจะแบบอุลังอุตังอ่ะประมาณเนี้ยไอ้เนี่ยอยู่ TF แบบโดดเดี่ยวเลยแบบลักกี้เข้ามาจริงๆอันนี้คือ
ไม่ชอบไม่ชอบ
tier ของเราประมาณนี้
ประมาณนี้แล้วกัน
แต่ Liquid เต็งแชมป์เลยเหรอ
เออเต็งเลย
ใคร
กับเบเบอร์เล็ก
ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ
ลองคอมเมนต์มาครับ
ด่าพวกมันอย่างเดียวคือผมไม่ค่อยพูดอะไรมากมายอ่ะคือเราวิเคราะห์อย่างเดียวตอนเกมเปิดนะไอ้พวกนี้คือเขาฝังใจ
ฝังใจอะไร ฝังอะไร มีพี่ฝังใจกับ Heretics อยู่แล้ว
มันหลอกกู
ก็นั่นแหละมันเรียกว่าอคติฝังใจเว้ย
แม่งคือแม่งหลอกกูทุกทัวร์แบบกูเชียร์แม่งประมาณ3ทัวร์แม่งจัดให้กูทุกทัวร์
ไม่ผมก็เชียร์เหมือนกันไอ้ทัวร์ EWC
คือมันเหมือนจะเป็นทีมที่แบบเก่ง แต่คืออยู่ดีแม่งก็แบบเออแดก
รั่วมันชอบรั่ว
EWC ตอนแรกมันก็แย่นะ มันชนะทีมแต่ละทีมแล้วมันแบบ comeback กลับมา
ชนะทีมจีนด้วย
อ๋อ comeback กลับมาแล้วมันก็เลยมาเป็นแชมป์
ว่าไอ้มินิบูอะต้องไป
มันจะตกรอบแล้ว
จริง
ควรไป
เออกูว่าหา duelist ใหม่ๆอ่ะ
เอาไอ้ปฏิเทคกลับเข้ามาแล้วก็เอาไอ้บูธไปเป็น duelist
เออก็ได้อยู่แต่ปฏิทินมันไปดีแล้วแหละให้มันไปเถอะ
แต่คือก็แบบว่าถ้าเกิดมัน Liquid มาได้แชมป์แล้วมันอยากพิสูจน์ตัวเองกลับมากอบกู้ Heretics อะไรเงี้ย
ใคร
มีเยอะแยะได้แชมป์
ว่าไอ้นี่มันต้องการไซโยนาระว่ะ
ใครนะละไอพี่เป้โอไมล์นะเพลง
ไซโยนาระไอ้ duel ที่มึงนั่งดูคลิปอะนะ
เฮ้ยมันเล่นโซว่าไม่ใช่เหรอ
มันเล่น initiator
แต่คือกูว่ามันทรงมัน duel อยู่นะ
แต่มันแค่อายุแค่ 16
ไม่มันเซ็นเข้า
เข้าไม่ได้
Vitality ไม่ใช่เหรอไซโยนาระไอ Vitality ไปไหนเนี่ยฮะทั้งปีเนี่ย super team อะ
ว่าทีมมีเดิร์กมีเล
แตก
ไม่ได้มาเหรอ
ไม่เคยมาสักทัวร์เลย
ตั้งแต่เทคออกก็ผลงานก็
แย่เลย
แย่เลย
ไอ้เซฟต้องไปเว้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ ไม่คนอีโก้มันเยอะเกินไอ้เลดไอ้เดิร์กอะ
ก็มันนั่งโพสต์ด่าทะเลาะกับไอ้เทคอะตอนที่มันออกทีม
ไอ้เลดกับไอ้เดิร์กไอ้เดิร์ก
แม่ ไอ้เทคอะโพสต์ทะเลาะกันด่ากันใช่ตอนนี้ไอ้เทคเท่แล้ว
เทคอยู่นี่
ไม่แต่ไอ้เทคหน้าตาเหมือนจะคนจริงนะเว้ยตอนมันอยู่
ตามันก็แอบหัวร้อนอยู่อะ
เออมันน่าจะหัวร้อนอยู่อะไม่แล้วเดิร์กก็แบบทรงแบบอีโก้อะเอาจริง
เดิร์กมันอีโก้เหรอ
เอ้าไอ้เราเคยเจอมันนะตอนที่มันเล่นอะแบบ
มัน
เออคือแบบว่ามันจะเลือกแบบอยู่ทีมเก่งๆอย่างเดียวอะ
เอ้า
คือแบบว่าสมมติแบบสตรีมเมอร์คนอื่นๆมาใช่ไหมมันจะแบบเลือกอยู่กับแบบไอ้มิกเวลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
มันก็อยู่กับเพื่อนมันหรือเปล่า
ไม่คือมันจะแบบเอาทีมแม่งกระโหดชิบหายอะมีซาดักนู่นนี่หรอกอุ้ยเต็มไปหมดเลยตอนนั้นอะกูกับตาลยืนอยู่สองคนแบบเออ
แล้วพี่ตบมันปะ
เกือบตบละ
แม่งประเมินพวกเราต่ำไปเว้ย
คลิปเป็นเอที่ไอโซเปิดตัวใหม่
แล้วมีใครเลือกเราไหม
ๆมี
มี
เราอยู่กับใครเด็กอะ
อ๋อใครเดะเป็นอะไรพวกนั้นอะเป็นพวกกิมบอลอะ
เอออยู่ทีมเดียวกับใครเด็กไอ้เทสอยู่ฝั่งตรงข้ามโดนพวกกูฝั่งกูมีใครเด็กด้วย
เราอยู่กับซาหักรอบนึงนะ
ซาดักโดนไอ้ด่านบายอะกูจำได้โดนยับหมาเลยไอ้ซาดักโอ้ fuck มันโหดเกินอะ
โอเค
โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิป tier list รอบแชมเปี้ยนปี 2025 ปารีสนะฮะ
ใครว่าปาร์ตี้บ้าง
ก็วัดหมดเลย
ไอ้ตาลน่าจะไม่วัด
พี่ตาล
ไอ้ตาลน่าจะออกไปกินเหล้ามั้งแล้วก็น่าจะแบบว่าเดือนสุดท้ายที่จะได้เงินแล้วมั้ง
ไอ้ผมก็เล่นเกมนั่งเล่นเกมอยู่ข้างหลังมันแหละไม่ได้ไป เอาเดี๋ยวมึงก็ดูกูนั่งเล่นเกมอยู่ข้างหลัง
ไม่รู้ เออ อ่ะครับผมก็เอ้ยแต่คือมัน stream ตลอดจันทร์ถึงศุกร์แต่เขาจะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์บางทีก็หยุดจันทร์ด้วย คือแบบบางทีแบบมันหนักเกิน 2 วันติดอะไรเงี้ย
ครับก็ขอฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ อยากดูเป็นคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ บ๊ายบายครับ ลาก่อนครับ see you.